สวัสดีค่ะทุกคน เราถึงงานแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเจอแฟนคู่หนึ่ง
พี่กับน้อง
คันมันเปรียบใจอะไรที่เป็นคู่ที่ขาดไม่ได้เขาก็คือเป็นเกิบอะค่ะ
ใช่ไหม
เป็นเกิบที่ต้องใส่เป็นคู่ อืมใส่กิ่งเดียวไม่ได้ เพราะว่าเขาตัวติดกันตลอดไปด้วยกันตลอดนะคะ
ไปด้วยกันหลายคน
หลายอยู่ใจ
นี่ไง
โอ้ยหัวกระเรียนมากเลยนี่
เอาคือมาออกจากห้องก่อน
มาถึงงานแล้ววันนี้
เอาออกจากห้องดึงออกตีออก
บรรยากาศดีดีพี่น้อง มาได้มาเร็วเพราะว่าเด็กหน่อยมาซ้อมเต้นอีกแล้ว
แม่งบอลกันเลยได้พาน้องมาซ้อม
แต่ว่าเซอร์ไพรส์
เพราะว่าเด็กๆได้มาซ้อมเมดเล่กันนะคะยายีก็หลับตลอดทางเลยเนี่ยไม่ขับรถขับลาช่วยพี่เจมอนเลย
ไม่หลับ หลับอยู่นิดนึงเออ
หลับหลับตลอดทาง
เหลือก็ตื่นมาอยู่เป็นเพื่อนพี่บอลไง
อ๋อเอออยู่เพื่อนกันดีเนาะ
พี่เชนเนี่ย
ก็เหมือนเกือบเนาะ
ครับใจ เกือบยังเกือบแตะว่ะ
เอาเกือบ เกือบแตะหรือเกือบนั้นก็สร้าง
สมย่องป่ะ
เออเพราะว่ามันก็ต้องใส่น้ำกันเป็นคู่กันไปมันใส่กิ่งเดียวว่าอะไรเด้เกือบ
เอากับมาน้ำกันนอกก็เห็นมาน้ำกันตัว
จ้าเอาก็เห็นว่าน้ำกันก็บ่ได้ว่าเด็กเลยบ่ได้ว่าว่าเลย
พาพาว่าหันพาน้องไปกินหมูกระทะ
บ่
อยากหมูกระทะเลยไปกินหมูกระทะ
เพราะว่าหัวเหม็นเด้อ
มันเหม็นอยู่ตอนนี้
เมื่อบ้านก็ว่าจะกินเด้ ตัวน่ะ
เหม็นอยู่
มาดมผมหนึ่งแม่
แล้วก็มามาผมเขาคือจัง
เออ
พิสูจน์เนาะ
คนนักรบ
มันยามสินอนดมหน้าผากกันผุนแอบดมหัวดมหยัง
โอ้ยนอนคนละหม่อง
โอ้สาธุเด้อ
สาธุเด้อให้ฝนชื่น
อัน เมื่อคืนกับว่าสิไปกินหมูกระทะเด้ ว่าไปฮอดสิไปกินมานี่เมื่อยแห้งอยากนอนแห้งลมหัวลงหลับเลยคือมองว่าลมหัวลงหลับเลย
สารทยายไปกว่าเขาสิฮอดสารทยายไป
มีพี่แจ็คก็บอลจะฮอดเด้อ
นี่
เซแปดที่แปดรอบมันเซดีมันมันอยากนอน
ไปฮอดใจวันนี้ไปไปถึงไหน
ก็จอดนอนตัว
เอาไปถึงไหน อยากนอนเพื่อนนั่นก็ไม่ได้ขับเด้ ให้จอดโอ้ให้ให้นอน
กูก็ขับผู้เดียวเมื่อวานนี่เด็กหน่อยรับเบิดทุกคนรับเบิดทุกคนในรถเอ้าอยากจะเว้าเป็นหมู่กูสนอก
บอก มันก็
คือบางว่าบ่เคยอันจอด ช่วยหน้าก็ได้จอดอยู่ปั๊มเสียเงิน
ครับผู้เดียวเมื่อคืนแต่ว่าเมื่อคืนนี่ให้ครับ
แล้ว
แล้วเลยมาเลย เลยมาฮอด โนนคูนอย่างจักอย่างเนี่ยนะบอลก็ได้กลับเขาขอนแก่นไหม ไปเอาเครื่องประดับเอาเครื่องประดับไปซ่อมไว้ที่แรกตั้งมาขอนแก่นแต่ว่าบ่รู้มันคือไปจอดอยู่หัน
อ๋อ อืม อ่า
บิลลี่เลยว่าอ้ายฮอดแล้วอยู่กลางป่าอ้อย
เนี่ย
เลิศ
เลยได้ขี่รถกลับไปอีกไปเอาเครื่องประดับไปเอาประตูโขง ไปเอาประตูโขงมาใส่กับอีแม่
ป้าแล้วถึงงานบักแท้
แม่เพชรแม่
ฮะ
แม่เพ้นน่ะ
คานาลากับประตูโค้งไปใส่ประตูโค้ง
บอก บอลไฟ
โอ้ติโอ้โอ้
มาสีสั่งไง แต่ว่าของเพิ่นหลายชุดแล้วก็เลยมาสั่ง
อืม นะฮะพี่น้อง
สั่งมากับบ่ใส่
พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันนะคะไปเที่ยวน้ำตกจะไปเที่ยวน้ำตกพิวด้วยนี่ไปไหม
ไปด้วย
ไปปลาตอดหำ
ฮะ
ไปปลาตอดหำ
<laughs>
<laughs> พี่น้องก้อนหนานั่นพี่ข่อยว่าท่านใส่คลิปเจ้าโหบอเขาวางไหนเขาว่าค่อยว่าไปเที่ยวน้ำตกเข้ามาเจมอนบอกว่า
ไม่ได้พูดเลย หยุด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 
ให้ยายยีตอดคนเดียวก็พอมานะโอ้ย
หยุดหยุด ไม่ได้พูดเลย
พูดพูด
<laughs>
ผู้ชายมาท่านซื้อ ให้ยายยีตอดคนเดียวก็พอมันว่า
เบ้าหยอกพี่แจ๊คไม่ได้พูดเลย
พี่น้อ งโหดโพซะ
ไม่ได้มีคอมเมนต์ อวตารบอก
มา
อันที่เป็นหน้าสีดำแล้วก็มีเขาไหม
เออ
เออมาคอมเมนต์
พอเป็นว่าอะไร
ชอบแบบ
นี่ยังไงพี่แจ็คบอกนอนกับผู้ชายยิ้มละเริง
หืม
<laughs> โอ้ยเวลาพี่แจ็คมักเบาหยอกกันไหม
เออ
อันที่ว่ากินตามมาหุ้งกันไหม
ก็
มาคอมเมนต์สามสี่อันนี้แล้วบอกหนูลบทิ้งไปเลยช่างเขาเถอะเลย
ก็มาพูด
ไม่ต้องสนใจ มันปัญญาอ่อนพวกคอมเมนต์แบบนั้นอย่าไปใส่ใจมัน
ไม่ต้องสนใจหรอก เรามีความสุขก็ดีแล้ว
บอกยาวเลยดิยาวมาก
เรา อ่านซื่อๆ
อ่านเฉยๆอะไร
ฉันก็อ่านอ่านเฉยๆแต่ว่าไม่ต้อตัวไม่ต้องเสยค่ะแล้วแต่ค่ะ
แล้วก็ลบแล้วก็เลยบอกว่าลบออกโลดหรือเปล่า
บ่ลบก็ได้เอาไว้หลายคนรู้จักมันเป็นคนยังไง
เพราะว่า เอา <laughs> ไม่มันไม่เห็นหน้าเป็นอวตาร
ไม่ได้ลบไม่ได้ลบ
ก็อวตารนั่นแหละ
ไม่ได้ลบอยู่ใน TikTok ใครเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้เลย
ไม่ได้หนังสือ
ไม่ได้หนังสือ
เขาไม่ได้หนังสือเขา
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกช่างเขาเขา
เฮ้ยวันนี้เขาใส่เสื้อคู่ไหมนี่
เราไม่ได้คู่ของบอลอยู่บ้าน
ไม่ได้พูด
เขาก็เป็นโทนโทนสีเดียวกันนั่นแหละว่าเขา
มันสีเฉยๆกัน
แต่ว่าโทนเดียวกัน
จัดเสื้อโทนสีเดียวกัน
มอ
บอลเอาลงมาก่อน
เออ
ถ้าหนูใส่ก่อนหรือใส่ทีหลังหนูใส่ทีหลัง
หนูใส่ทีหลังเพราะว่าหนูไม่มีชุดเสื้อผ้า
เอ้าหนูใส่ที่หลังอ้วนอ้วนอ้วนเรียกกันอ้วนอ้วนเนียนเนียนแล้วโอ้
<laughs>
ย มีอ้วนมีอย่างเนาะเออเอออ้วนอ้วนเอื้อนเอื้อนเนาะ อืม อืมอืมอืม
พี่กายเขาก็มาด้วยเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้
วันเนี้ยจำได้ไหม
ไม่
พี่กายมานั่งอยู่ตรงนี้
จำไม่ได้ดอก
นั่งอยู่ตรงนี้กับแม่โต้ง
อย่าว่าไม่ได้มาดอก
ไปมา
แม่นบ่
แมนพี่แจ็คก็มาจอดที่เดียวกันกับบอล
บ่
แมนเรามาจอดตรงนี้แหละ
จื้อบ่ได้เว้ย
สลา
แต่ต้องย่างเข้าไปเบิ่งก่อนจังสิรู้จัก
ชื่อใดชื่อใดพี่กายก็มา พี่กายเขาเล่นตลกกันทหาร
จริงเหรออยากเห็นจังเลย
ใช่ทหารถอดเสื้อ
เอ้ายังไม่ชินเหรอถอดเสื้อ
ไม่เคยเห็น
สาธุเด้อฝนทืน ลงมาคักๆเน่แม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ